หลิง หลิง ศูนย์ เลขศูนย์今年是二零二二年。今年是二零二二年。今年是二零二二年。ปีนี้คือปี สองศูนย์สองสอง คำว่า จิ้นเหนียน แปลว่าปีนี้ คำว่า ชื่อ แปลว่าเป็น คือ คำว่า 二 หมายถึงสอง เลขสอง 二零二二年 ปี สองศูนย์สองสอง 三块零五分三块零五分三块零五分สามหยวนห้าเฟิน คำว่าซานแปลว่าสามหรือเลขสาม คำว่าไข่เป็นคำลักษณะนามค่ะ แปลว่าชิ้น นอกจากนั้นในภาษาพูด เรายังใช้คำว่าไข่แทนคำว่าหยวนด้วยค่ะ คำว่าอู่ แปลว่าห้าหรือเลขห้า และคำว่าเฟินแปลว่าส่วน และในศัพท์ค่าเงินจีนนะคะ หนึ่งร้อยเฟินเท่ากับหนึ่งหยวน ดังนั้นห้าเฟินจึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า หยวน หลิงอู่เฟินจึงหมายถึงห้าเฟินหรือว่า ศูนย์จุดห้า หยวนค่ะ 零点一公分的距离。零点一公分的距离。零点一公分的距离 ระยะห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร คำว่าเตียน แปลว่าจุด คำว่าอี ในประโยคนี้ออกเสียงว่าอี แปลว่าหนึ่ง คำว่ากงเฟิน แปลว่าเซนติเมตร และคำว่าจี้หลี แปลว่าระยะห่าง หลิงเตียนอี้ ศูนย์จุดหนึ่ง หลิงเตียนอี้กงเฟิน的距离 ระยะห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร หลิงเฉียน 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 เงินทอน เงินเศษ คำว่าเฉียน แปลว่าเงินนะคะ หลิงเฉียนไม่ใช่เงินจำนวนศูนย์นะคะ แต่หมายถึงเงินจำนวนน้อยๆ หรือว่าเงินทอนด้วยค่ะ 这是找你的零钱。这是找你的零钱。这是找你的零钱。นี่คือเงินทอนของคุณ ประโยคนี้ใช้ตอนที่คนขายหรือพนักงานทอนเงินให้กับลูกค้านะคะ คำว่า这是แปลว่านี่คือ คำว่าเจ้าในประโยคนี้ออกเสียงว่าเจ้ามีความหมายว่าหาค้นหา นอกจากนั้นยังมีความหมายว่าทอนเงินด้วยค่ะ这是找你的零钱นี่คือเงินทอนที่ทอนให้คุณ หรือว่านี่คือเงินทอนของคุณ零钱别找了零钱别找了零钱别找了ไม่ต้องทอน คำว่าเปียแปลว่าอย่า ไม่ต้อง เปีย找了ก็คือไม่ต้องทอน你有零钱吗？你有零钱吗？你有零钱吗？คุณมีเงินเศษไหม คำว่าหนีในประโยคนี้ออกเสียงว่าหนีแปลว่าเธอ คุณ คำว่าโยแปลว่ามี และคำว่ามาเป็นคำลงท้ายคำถามนะคะ แปลว่าหรือไม่ ไหม ยกตัวอย่างการใช้ประโยคนี้นะคะ เช่น เมื่อคุณต้องซื้อของและจ่ายเงินในจำนวนเล็กน้อย แต่ว่าคุณมีเป็นแบงค์พันหรือว่าแบงค์ห้าร้อย คนขายก็อาจจะถามว่ามีเงินเศษไหม你有零钱吗？零食零食零食อาหารว่าง ขนมขบเคี้ยว你想吃零食吗？你想吃零食吗？你想吃零食吗？คุณอยากกินขนมไหม คำว่าเสียงแปลว่าอยาก และคำว่าชื่อแปลว่ากิน你想吃零食吗？คุณอยากกินขนมไหม不要吃太多零食。不要吃太多零食。不要吃太多零食。อย่ากินขนมมากเกินไป零下零下零下ต่ำกว่าศูนย์ติดลบ现在是零下五度。现在是零下五度。现在是零下五度。ตอนนี้อุณหภูมิลบห้าองศา คำว่า现在แปลว่าตอนนี้ ขณะนี้ และคำว่าตู้แปลว่าองศา 零下五度อุณหภูมิลบห้าองศา 北京冬天零下三十度。北京冬天零下三十度。北京冬天零下三十度ฤดูหนาวที่ปักกิ่งอุณหภูมิติดลบสามสิบองศา คำว่าเป่ยจิงหมายถึงปักกิ่งเมืองหลวงของประเทศจีน คำว่าตงเทียนแปลว่าฤดูหนาว เป่ยจิงตงเทียนฤดูหนาวที่ปักกิ่ง ซ่านฉือแปลว่าสามสิบ ซ่านฉือตู้สามสิบองศา หลิงเซี่ยซ่านฉือตู้ติดลบสามสิบองศา